มาสด้าจัดหนักโปรโมชั่นเอาใจคอกระบะ ลดราคา Mazda บี ที ห้าสิบ ลงกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น บาท เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา มาสด้าประเทศไทยได้ออกโปรโมชั่นพิเศษสำหรับกลุ่มรถกระบะพร้อมประกาศว่า Mazda บี ที ห้าสิบ พร้อมเคียงข้างผู้ประกอบการไทยให้ไปต่อ ฝ่าทุกวิกฤตเพื่อพลิกฟื้นธุรกิจกลับมาอีกครั้งให้แข็งแกร่งและยั่งยืนขึ้นกว่าเดิม และลุยให้ได้ไกลได้ในทุกเส้นทาง ด้วยการมอบส่วนลดพิเศษสำหรับผู้ประกอบการไทยที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตต่างๆโดยโปรโมชั่นดังกล่าวนั้นจะเป็นการมอบส่วนลดพิเศษจำนวนจำกัด เพื่อเข้าร่วมพลิกฟื้นผู้ประกอบการไทยอีกครั้ง ในรุ่น Mazda บี ที ห้าสิบ Freestyle Cab หนึ่งจุดเก้า C Hi-Racer พิเศษเพียง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จากราคาปกติ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ลดลง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท รุ่น Freestyle Cab หนึ่งจุดเก้า เอส Hi-Racer พิเศษเพียง หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จากราคาปกติ เจ็ดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท ลดลง หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาท และรุ่น Double Cab หนึ่งจุดเก้า เอส Hi-Racer ขับเคลื่อนสองล้อ ราคาพิเศษ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท จากราคาปกติ แปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท ลดลง หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน บาท โดยโปรโมชั่นดังกล่าวนั้นจะมีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศ สำหรับ Mazda บี ที ห้าสิบ นั้นพื้นฐานของรถทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มตัวรถ รวมไปถึงขุมพลังเครื่องยนต์เป็นพื้นฐานเดียวกันกับ Isuzu D-Max ทั้งหมด มีเพียงการปรับเซตช่วงล่างเท่านั้นที่ทาง Mazda มีการเซตใหม่ให้มีความเป็นตัวตนของ Mazda มากขึ้น โดยยอดขายตลอด หก เดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานั้น Mazda บี ที ห้าสิบ ต้องยอมรับว่ารถกระบะรุ่นนี้ไม่ได้รับการตอบรับเท่าที่ควร โดยยอดขายตลอดครึ่งปีที่ผ่านมานั้นทำได้เพียงราว ห้าร้อยสิบ คันเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่น้อยมากเมื่อเทียบกับคู่แฝดอย่าง Isuzu D-Max ที่ใช้พื้นฐานเดียวกัน โดยตลอดครึ่งปีที่ผ่านมานั้น Isuzu D-Max กวาดยอดขายไปทั้งสิ้น เก้าหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบสี่ คัน โดยยังสามารถรั้งตำแหน่งกระบะยอดขายสูงสุดในประเทศไทย ทิ้งห่างอันดับสองอย่าง Toyota Hilux Revo เกือบ สองหมื่น คัน อะไรที่ทำให้ Mazda บี ที ห้าสิบ ใหม่ไม่ได้รับการตอบรับเท่าที่ควร แม้จะใช้พื้นฐานเดียวกันกับเจ้าตลาดเองก็ตาม และการลดราคาในครั้งนี้จะสามารถดันยอดขายของรถกระบะรุ่นนี้ในตลาดเมืองไทยได้หรือไม่ เพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ